10นะคะนี่คือระบบนิเวศในนาข้าวเรานอกจากมีต้นวัชพืชแล้วนะคะก็ยังมีต้นบัวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะอันนี้ออกดอกนามาก็น่าจะเป็นสีชมพูอ่อนๆหรือไม่ก็สีม่วงนะคะ นี่นะคะระบบนิเวศในนาเรานะคะนาเราทำนากสิกรรมไร้สารพิษชีวิต ผาสุกมา10 ปีแล้วนะคะตามหลักการของอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนนะคะ พรรคสัมมาธิปไตยนะคะมุ่งสร้างอาหารนี่นะคะยังมีอีกนี่นะคะระบบนิเวศของเราเห็นไหมคะเนี่ยมีปุ๋ยไนโตรเจนนะคะตรึงไนโตรเจนในอากาศทำให้เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะแต่ว่าข้าวที่มันตายมันก็เป็นธรรมดาของ องค์ประกอบเหตุปัจจัยของสภาพแวดล้อมที่มันมากเกินไปมันไม่สมดุลก็เลยทำให้การหว่านข้าวตรงนี้มันขาดไปมันแหว่งไปนะคะ เนี่ยค่ะมันแหว่งไปก็ไม่เป็นไรซ่อมได้นะคะซ่อมได้ตามสถานการณ์ตามเหตุปัจจัยนะคะทางนู้นนะคะ ก็ดีนะคะมันแปลว่าเป็นการเรียนรู้นะคะทางนู้นพอบ้านซ่อมอยู่ทางนู้นนู่นนะคะ ทำให้เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้การปักดำนะคะสมัยนี้ไม่ได้ปักดำนานแล้วจะได้รู้นะคะ ปักดำ1 วันเนี่ยคุณจะรู้สึกปวดเมื่อยขนาดไหนนะคะ <laughs> นะ คุณจะได้เข้าใจ คุณจะได้เข้าใจบรรพบุรุษของชาวนานะคะ แต่ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดอาหารเป็นหนึ่งในโลกนะคะเรามีข้าวไร้สารพิษทานนะคะ นี่แหละค่ะคือความสิ่งที่เราได้จากการเหน็ดเหนื่อยนะคะคนเราทำงานหนักไม่ตายหรอกค่ะนะคะแต่กินอาหารที่มีสารพิษไม่แน่นะคะเลือดมีสารพิษมันก็ไม่แน่นะคะเจริญธรรมสำนึกดีแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ